สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เชฟโกเมนูอาหารอร่อยก็มาต่อกันนะครับ กับร้านลูกชิ้นครบวงจรนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่3นะครับที่เชฟโกจะแนะนำนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ได้ชมแล้วก็หวังให้เป็นประโยชน์ และได้ผู้ชมได้นำไปพัฒนาและปรับปรุง กับรสชาติให้เข้ากับท้องถิ่นหรือตลาดที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้ที่จะทำจำหน่ายขายในตลาดของท่านนะครับ ก็เชฟโกก็จะชี้แนะให้กันเป็นแนวทางนะครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรตายตัวนะครับ สามารถนำไปพัฒนาปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เชิญรับชมช่อต่อกันเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นซีฟู้ดที่เราทำนะครับ แล้วก็น้ำยำเผ็ด แล้วก็อย่างที่เชฟโกแนะนำไว้คือน้ำยำไม่เผ็ดนะครับนี่ครับ ก็คือมีน้ำยำไม่เผ็ดไว้เผื่อบางทีลูกค้าเป็นเด็ก หรือลูกค้าบางท่านไม่ทานเผ็ดที่ เป็นผู้สูงอายุนะครับแล้วก็มีเผื่อไว้นะครับ แล้วก็มีซีฟู้ดนะครับ ที่เราทำวันนี้ วันนี้เราก็มีเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะครับเผื่อบางทีลูกค้าชอบทานแล้วก็มีติดไว้นะครับ เราพอเดี๋ยวนี้ทานแล้วบางคนทานก็ชอบยำใส่เส้นบะหมี่ วุ้นเส้น เส้นแก้วนะครับ ก็ทำได้หลายอย่างแต่วันนี้ของเชฟ ก็เอาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาก่อนนะครับ เป็นอย่างเดียวก่อนนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับ ที่เราทำขายนะครับ จะแบบไหนก็ได้นะครับ มีเนื้อเอ็นไส้กรอกชีสอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ของเชฟก็มีเครื่องยำก็มีนี่นะครับ ไม่ยากนะครับ เราไม่ต้องเอามากนะครับ เราใช้กะหล่ำปีหั่นฝอยเลยนะครับ เพราะกะหล่ำปีก็ดีอย่างคือตอนถูกและประหยัดนะครับ คือกะหล่ำปีก็ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็มีแครอทนะครับ แครอทเราก็ใช้ที่ซอยนะครับ เป็นที่ขูดแบบนี้นะครับ ก็คืออย่ากดแรงนะครับ ถ้าเกิดกดแรงเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแผ่นนะครับ แต่เราก็ใช้มุมมันตรงนี้นะครับ มุมของ ไอ้ที่ขูดเนี่ยครับเนี่ย ดึงตรงมุมมันก็จะออกมาเป็นฝอย แล้วก็สวยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แรงกดมากไปเนี่ย มันก็จะไม่เป็นฝอยอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแผ่นเยอะนะครับ แล้วก็เครื่องยำของเราก็มีไม่ยากนะครับ เครื่องยำ นี่ก็เป็นต้องโอ๋นะครับ ต้องโอ๋หั่นฝอยนะครับ หั่นท่อนๆนะครับ หั่นท่อนๆเดี๋ยวเราจะมายำกันเลยนะครับ ว่าวิธีการยำลูกชิ้น แล้วก็ยำใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นี่ ลูกชิ้นแล้วก็ไปหั่นก่อนนะครับ หั่นมาเป็นที่มันเอาไว้ยำให้ลูกค้านะลูกค้าสั่งกี่ไม้แล้วก็หั่นเลยนะครับ เติมน้ำมาเลย วันนี้เราก็จะยำเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จ เอาลูกชิ้นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทีหลัง แล้วก็ไปตั้งน้ำร้อนก่อนนะครับ ครับแล้วก็มีเตาไว้นะครับถ้าบางทีถ้าเกิดลูกค้าเยอะๆหรือเราขายตรงไหนมีกลุ่มลูกค้าเยอะๆเนี่ยครับเราก็ใช้เป็นหม้อนะครับตั้งน้ำไว้แล้วก็ใช้กระชอนลวกเหมือนก๋วยเตี๋ยวได้นะครับเพราะว่ามันก็จะไวหน่อยทำให้ลูกค้าไม่ต้องรอนานนะครับวันนี้ของเชฟแนะนำก็คือเอาเป็นหม้อต้มเดือดก่อนนะครับหม้อด้ามใส่น้ำก็ต้มเดือดนะครับ อันนี้เราก็จะเอาลูกชิ้นใส่กันนะครับ ลูกชิ้นถ้าลูกค้าสั่งกี่ไม้เราก็หั่นให้ลูกค้านะครับ เนี่ยนะครับ สี่อย่างแล้วก็ใส่ไปนะครับ อันนี้เราเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเหลือไว้ใส่ยำ บะหมี่อีกนะครับนี่เป็นยำลูกชิ้นล้วนก่อนนะครับ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็พอนะครับไม่ต้องลวกสุกนานมากนะครับเอาแค่สักพักหนึ่งพอร้อนๆพอดีให้เดือดสักหน่อยนะครับ ก็พอนะครับ พอเดือดสักหน่อยก็พอแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปรินน้ำทิ้งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามายำกันเลยนะครับ อันนี้เราก็เทน้ำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นลวก เราก็เอาซีฟู้ดใส่นะครับ เราก็ลวกน้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ถ้วยให้ลูกค้านะครับเราก็เตรียมถ้วยไว้อย่างนี้ลูกค้าได้นะครับนะครับ ใส่ถ้วยจะเป็นลวก แล้วก็ลูกชิ้นใส่แล้วก็ซีฟู้ดเนี่ยครับราดได้เลยนะครับ อันนี้เราลองดูก่อนนะครับ ครับอันนี้ใส่ถ้วยไป ซีฟู้ดนะครับ เป็นลูกชิ้นลวกนะครับ แล้วก็ราดซีฟู้ดอย่างนี้ได้นะครับ แต่ลูกค้านี่เราเตรียมถ้วยไว้ยำเนี่ยสมมุตินะครับเราขายลูกค้านะครับ ก็เป็นยำอย่างนี้นะครับ ทานก็ น่าทานนะครับ อันนี้เราก็จะมายำนะครับอันนี้เป็นซีฟู้ด ยำถ้าเกิดลูกค้าไม่เผ็ดนะครับน้ำยำไม่เผ็ดเราก็มีไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าทานเผ็ดมากเผ็ดน้อย ยำน้ำยำเผ็ดนะครับสีพริกก็จะแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่นะครับอย่างนี้น้อยนึงนะครับแล้วก็หนึ่งทัพพีแล้วก็ดูนะครับถ้ามีเส้นมาม่าเนี่ยเราก็ต้องใส่เยอะหน่อยอันนี้เป็นยำลูกชิ้นอย่างเดียววันนี้น้อยหน่อยนะครับเชฟก็ใส่น้อยหน่อยนะครับ แล้วเราก็ใส่กะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปีที่เราหั่นฝอยไว้นะครับ แล้วก็ดูปริมาณนะครับผักให้สวยงามด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับหรือลูกค้าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่าหอมหัวใหญ่บางครั้งก็แพงได้อย่างหนึ่งมันจะทำให้ น้ำยำเราเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไปทานไม่รีบทานเลยก็จะกลายเป็นเสียเร็วนะครับเพราะหอมใหญ่มันโดนมะนาวเข้าแล้วปุ๊บ มันก็จะมี อาการออกกลิ่นหืนๆนะครับ จะไวมากเลยถ้ายำต้องทำแล้วใส่หอมใหญ่ก็ต้องทานเลยนะครับ นี่แล้วก็อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่ทั้งโอ น้อยเนี่ยแล้วก็คนนะครับ เหมือนกันนะครับใส่เผ็ดไม่เผ็ดถ้าลูกค้าชอบเผ็ดมากเราก็เติมเยอะหน่อยนะครับ อย่างนี้ลูกค้าชอบเผ็ดมากเราก็เติมเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบเผ็ดมากเราก็เอาแค่นั้นนะครับ ดูน่ากินนะครับ นี่ครับอย่างนี้ก็ นะครับ แล้วก็ใส่ถ้วยอย่างนี้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้วยมีช่อง ถ้าเกิดลูกค้า สั่งไม้สองไม้คือไม่ใหญ่เราก็ซื้อถ้วยเล็กไว้นะครับ ถ้วยพลาสติกถ้วยเล็กก็จะราคาถูกไปหน่อย แต่เกิดถ้วยใหญ่แล้วก็ไว้หลายไม้หน่อยนะครับบางทีลูกค้าสั่ง4ไม้5ไม้แล้วก็ยำเพิ่มน้ำยำให้ เข้าก็คือดูนะครับถ้า3ไม้ไปเนี่ยน้ำยำก็ต้องเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ลอง ทำทานดูก่อนได้นะครับถ้าอย่างที่ เชฟโกทำเนี่ยก็คือถ้า3ไม้เราก็จะใส่2ไม้ต่อ1ทัพพีนะครับ2ไม้ลูกชิ้นนะครับเพราะลูกชิ้นบางคนก็ใส่4ลูก5ลูกอย่างนี้ครับก็เป็นยำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการยำใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ พอเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องเผื่อเครื่องปรุงเขาไว้นะครับ เพราะถ้าไม่เผื่อเครื่องปรุงบางคนลูกค้าบางท่านอยากจะใส่เครื่องปรุงของผงมาม่าผงให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะครับ ก็เลยเราเผื่อไว้บางทีลูกค้ามาแล้วก็ใส่เขาหน่อยนะครับ อันนี้เราก็จะยำใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ใส่ลูกชิ้นก่อนนะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับใส่ลูกชิ้นไปก่อน ครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยพอเดี๋ยวพอลูกชิ้นสุกเรียบร้อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็สุกพอดีพร้อมกันนะครับ ก็อย่างที่เชฟแนะนำนะครับถ้าเป็นหม้อลวกก็จะไวหน่อยนะครับเพราะหม้อลวกเราจะตั้งน้ำอุ่นๆไว้พอลูกค้ามาใส่เราก็ใส่ตะกร้อลวกได้เลยนะครับ เส้นนี้เราก็ใส่เป็นก้อนก่อนไปนะครับหรือจะมีตะกร้อใหญ่สักหน่อยนึงเอาไว้ลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโดยเฉพาะได้นะครับผม อันนี้เราก็ลวกเส้นเส้นนี้ไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ ครับนี่พอเดือดดีแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวพอเส้นมาม่าก็จะอืดพอดี เดี๋ยวพอนั้นนะครับ เส้นมาม่าเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นี่ครับก็เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วลูกชิ้นก็โดนร้อนลวกกันพอดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำทิ้งก่อนนะครับเทน้ำทิ้งเดี๋ยวเราก็จะมายำนะครับ นี่เราก็เทน้ำลวกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำยำก่อนเลยนะครับ ยำของเราตอนนี้เรามีเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาแล้วเนี่ย การใส่เนี่ยก็คือน้ำยำก็ต้องเยอะหน่อยนะครับวันนี้เชฟก็จะใส่2เลยนะครับ2 ทัพพีเลย ตอนเราทำขายนะครับตอนเราทำเราก็ลองชิมของเราก่อนนะครับว่าเป็นยังไงมั่ง ใส่น้ำโชกๆนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก็จะดูดน้ำเข้าไปเยอะนะครับ เนี่ยเพราะว่าตอนที่เขาอืดขึ้นมาเนี่ยเขาจะดูดน้ำใส่เยอะไปก่อน เพราะถ้าเกิดเราใส่น้อยเนี่ยมันจะแห้งนะครับ แห้ง แต่ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องยำของเราเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากใส่เครื่องปรุงของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็เทไปสักหน่อยหนึ่งนะครับอย่าไปเทเยอะนะครับเดี๋ยวจะรสจัดไปเราไม่ต้องเทหมดซองนะครับ ก็ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็ได้ครับ ครึ่งช้อนชาก็ยังพอดีมีกลิ่นหอมของเขาหน่อยหนึ่งถ้าเกิดเราไปใส่เยอะเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวและรสจัดไปนะครับ นี่แครอทที่เราหั่นฝอยไว้นะครับ แล้วก็ต้องโหที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่สวยงามนะครับ ถ้าไม่สวยงามเราก็เติมหน่อยได้อย่างที่เรียกแครอทสีไม่แดงนะครับแล้วก็ นะครับเราก็คนให้เข้ากัน นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วสีสันความสวยงามของเราน้อย ผักน้อยหรือลูกค้าชอบน้อยเราก็เติมได้นะครับเติมให้มันดูสีสันมีสวยงามขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ แล้วทีนี้เราเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยให้ลูกค้านะครับการใส่ถ้วยให้ลูกค้า แล้วก็เส้นมาม่าหรือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็เอาลูกชิ้น เอาไว้ด้านบนนะครับพวกผักมั่งอะไรที่มีสีสันเนี่ยก็จะดูน่าทานน่ากินแล้วก็น่ารับประทานนะครับ นะครับ น้ำยำเราเหลือเราก็ใส่ไปได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเส้นบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปเขาอืดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะแห้งแล้วก็จะติดคออีกนะครับเหมือนเส้นแห้งๆนะครับ นี่ก็โอเคนะครับ นะครับสวยงามน่ารับประทานไหมครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ ในการทำ ลูกน้ำจิ้มลูกชิ้นน้ำยำลูกชิ้นแล้วก็เป็นซีฟู้ดลูกชิ้นนะครับวันนี้ของเชฟโกก็ ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมครบสูตรแล้วนะครับเป็นเกี่ยวกับการทำร้านลูกชิ้นแบบครบวงจรนะครับผมวันนี้เนี่ยเรายำลูกชิ้นใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำยำเผ็ดนะครับที่เชฟโกแนะนำวันนี้และก็น้ำยำไม่เผ็ดก็คือเราเหลือใส่ขวดไว้สักขนาดนี้ก็ได้ครับถ้าเรา ขายไวหรือจำหน่ายไวเนี่ยเราก็ใส่เยอะหน่อยได้นะครับสถานที่หน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยครับก็จะมีเด็กเยอะ บางทีเราไปขายไปจำหน่ายเนี่ยเด็กก็จะไม่เผ็ดเยอะนะครับจำหน่ายอาหารเผ็ดแล้วก็มีนะครับแล้วก็ซีฟู้ดนะครับซีฟู้ดนี่ก็ ราดได้ทั้งน้ำจิ้มไอ้น้ำพริกเผาดั้งเดิมนะครับแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลวกได้นะครับวันนี้เชฟก็แนะนำให้ครบวงจรนะครับถ้าท่านใดไปเปิดร้านขายลูกชิ้นแบบครบวงจรได้ที่อย่างเชฟแนะนำนะครับ ก็ทำตามเชฟได้เลยนะครับถ้า ลูกค้าท่านใดอยากจะเปิดร้านขายอย่างเดียวขายปิ้งอย่างเดียวหรือจะทำแบบครบวงจรที่นั่นก็ ใครจะใส่เพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับอย่างเชฟไม่ได้จำกัดนะครับก็คือเราแนะนำให้เป็นแนวทางในการทำเฉยๆนะครับในประกอบอาชีพของร้านลูกชิ้นครบวงจรก็คือเราจะขายได้หลายๆอย่างนะครับบางทีเราขายลูกชิ้นปิ้งอย่างเดียวหรือลูกชิ้นทอดอย่างเดียวเนี่ยครับ มันก็จะช้าแต่ถ้าเกิดเราทำให้ครบวงจรลูกค้าเข้าไปปุ๊บก็มีให้ครบ คือทั้งยำทั้งปิ้งทั้งทอด ทั้งนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ครบเลยนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ลูกค้าครบเลยเราก็จำหน่ายหรือจะขายได้เยอะขึ้นนะครับในแต่ละวันและยิ่งถ้ามีสถานที่ดี เป็นหน้าสถานที่หน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยสถานที่การศึกษาสถานที่ราชการในตลาดสดอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ วันนี้ก็โอเคนะครับเชฟก็แนะนำจนครบวงจรนะครับถ้าท่านใดมีความคิดเห็น ที่ หรืออยากแนะนำอะไรให้เชฟโก ปรับปรุงนะครับเชฟโกก็ในการพูดของเชฟโกเนี่ยมันจริงๆนะครับยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับโดยมากก็จะทำอาหารอย่างเดียวไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับหรือใครจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับอะไรหรือบกพร่องอะไรของเชฟโกก็แนะนำแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชมช่องของเชฟโกเมนูอาหารอร่อยด้วยนะครับสวัสดีครับ